อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่ให้คุณพลาดคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่DAONUEA Channel นะครับในคลิปนี้นะครับผมก็ได้อยู่กับเจ้าหูฟังตัวนี้ครับ นั่นก็คือหูฟัง Plextone G ยี่สิบสาม นะครับเป็นหูฟังสำหรับ gaming นะครับซึ่งชาว gaming ต้องถูกใจสิ่งนี้กันแน่นอนนะครับแต่ผมก็ไม่ใช่นักเล่นเกมนะครับแต่ด้วยความอยากลองว่าเมื่อเรานำหูฟังตัวนี้นะครับมาดูหนังแล้วสุดท้ายที่สุดแล้วเนี่ยนะครับผมก็จะลองเล่นเกมนะครับ ดูว่าคุณภาพเสียงจะเจ๋งตามที่เขาร่ำลือกันหรือเปล่านะครับที่สำคัญมีราคาไม่แพงนั่นก็คือไม่เกินสามร้อยบาทนะครับอันนี้คือสุดยอดไปเลยนะครับโอเคไปรีวิวกันครับ คราวนี้มาดูในเรื่องของสเปคแล้วก็ดีไซน์คร่าวๆของหูฟัง Plextone G ยี่สิบสาม ตัวนี้กันก่อนนะครับเจ้าหูฟัง Plextone G ยี่สิบสาม เนี่ยนะครับเป็นหูฟังที่ออกแบบมาใช้สำหรับการเล่นเกมโดยเฉพาะเลยนะครับมีน้ำหนักที่เบาตัวหูฟังทำจากวัสดุคุณภาพสูงลองจับแล้วก็เคาะๆดูแล้วนะครับเป็นอลูมิเนียมนะฮะไม่ใช่พลาสติกนะฮะซึ่งจะมีความคงทนแน่นอนนะครับเป็นหูฟังสำหรับสายซึ่งเป็นสายที่แข็งแรงทนทานนะครับมีความยาวหนึ่งร้อยยี่สิบเซนติเมตรนะครับซึ่งจะมีสามสีด้วยกันนะครับจะมีสีดำสีแดงแล้วก็สีเขียวนะครับตัวหูฟังนะครับจะใช้สายแจ็ค เอ ยู เอ็กซ์ ขนาด สามจุดห้า นะครับออกแบบในรูปทรงตัว L นะครับลำโพงเสียบหูก็จะเป็นแบบว่าแยกซ้ายแล้วก็ขวานะครับตอบสนองความถี่หนึ่งร้อยสามสิบไปจนถึงสามร้อยกิโลเฮิรตซ์นะครับแล้วยังมีไมโครโฟนในตัวนะครับแบบ เอช ดี ไว้นะครับที่มีการตัดเสียงรบกวนได้อีกด้วยนะครับที่เป็นจุดเด่นของตัวหูฟังนี้ก็มีอีกอย่างหนึ่งนะครับนั่นก็คือจะมีตัวจูน cell sound นะฮะ cell sound ที่มีสีดำแล้วก็มีสีเขียวนะครับซึ่งสีดำนะครับจะให้ความรู้สึกที่เน้นเสียงปืนนะฮะมีเบสทุ้มๆหน่อยนะครับส่วนสีเขียวนั้นจะให้ความรู้สึกที่เป็นธรรมชาติใสๆนะครับให้เสียงแหลมสูงเน้นเสียงสมดุลให้ความถี่เสียงที่ดีมากนะครับถ้าใช้ฟังขณะเล่นเกมนะครับที่มีการฟันดาบกันนานาโฮต้องบอกว่าชัดเจนมากๆเลยนะครับเรียกได้ว่าเอาใจสายเกมมิ่งเลยนะครับ จากกล่องหูฟังตัวนี้นะครับก็จะมีรายละเอียดแล้วก็บอกดีไซน์รูปลักษณะของหูฟังตรงนี้นะครับว่ามีดีไซน์รูปทรงกระสุนนะครับอ่าต่อมานะครับตรงนี้ก็จะให้ช่องเสียบนะครับเข้ากับมือถือหรือคอมพิวเตอร์จะเป็นขนาด สามจุดห้า นะครับอ่าแล้วตรงนี้ก็จะเป็น มีไมโครโฟนที่ให้เสียงพูดแบบ เอช ดี นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะสามารถตัดเสียงรบกวนได้อีกด้วยนะครับสำหรับอุปกรณ์ที่ให้มาในกล่องนั้นนั่นก็คือตัวหูฟัง G ยี่สิบสาม นะครับ รูปลักษณ์ดูเท่ดีมีสไตล์ ให้ตัวแปลงหูฟังเข้ากับ พี ซี สำหรับใช้ไมค์กับหูฟังไปพร้อมๆกัน มีซิลิโคนมาให้สองขนาด แล้วก็มีเซลล์ซาวด์อีกสองสีนะครับ นั่นก็คือตัวสีเขียวกับตัวสีดำนะครับ แล้วก็มีตัวหนีบหูฟังเข้ากับปกเสื้อ แล้วก็ขาดไปไม่ได้เลย นั่นก็คือคู่มือนะครับ แต่ก็ไม่มีภาษาไทยนะครับ มีแต่ภาษาอื่นนะครับ <laughs> อ่าครับผมคราวนี้นะครับ มาดูวิธีการเปลี่ยนเซลล์ซาวน์นะครับ ซึ่งเป็นเซลล์ซาวน์สีเขียวนะครับ แล้วก็ในนี้เนี่ยนะครับ มันจะมีเซลล์ซาวน์สีดำติดอยู่กับเจ้าตัวหูฟังตัวนี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราทำการแกะซิลิโคนออกก่อนนะครับ นี่นะครับ เซลล์ซาวน์สีดำอยู่ตรงนี้นะครับ เราก็หมุนออกเลยนะครับ แบบนี้ฮะ ง่ายๆฮะ ปึ๊บ เรียบร้อยแล้วก็วางไว้นะครับ จากนั้นเราก็ติดตั้งแทนที่ครับ นั่นก็คือเซลล์ซาวน์สีเขียวนะฮะ โอเค หมุนเข้าไป แค่นี้ก็เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เสียบซิลิโคนเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ ปึ๊บ เรียบร้อยแล้วนะครับ ง่ายๆนะครับ แค่นี้ก็ใช้งานได้แล้วนะครับ ซึ่งเซลล์ซาวน์สีเขียวนะครับ ให้รายละเอียดที่มุ่งเน้นในเรื่องของเสียงดาบนะครับ จะใช้ในลักษณะของธรรมชาติของเสียงที่เสียงใสนะครับ ให้ความถี่ที่เป็นธรรมชาติแล้วก็ความถี่ที่ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะลองใส่หูฟังแล้วก็ดูภาพยนตร์ดูนะครับ ว่าเสียงที่ได้จากหูฟังตัวนี้เนี่ยนะครับ มีความรู้สึกแบบไหนนะครับ เสียงจะดีแค่ไหน โดยผมจะใส่ท่อน้ำเสียงนะครับ หรือเซลล์ซาวน์นะครับ จะเป็นสีดำนะฮะ ดูว่าเสียงจะดีแค่ไหน โอเคครับผม ถ้าหากพร้อมแล้วไปชมกันครับครับผมก็ได้ทำการทดสอบเอ่อใช้หูฟังในการดูภาพยนตร์ไปแล้วเมื่อกี้นะครับ ก็ต้องบอกว่าใช้ได้เลยนะครับ ในการใช้เซลล์ซาวน์สีดำนะครับ ก็ต้องบอกว่าโอเคในระดับหนึ่งเลยนะฮะ แล้วทีนี้นะครับผมจะใช้หูฟังตัวนี้นะครับ โดยใช้เซลล์ซาวน์สีดำนะครับ ในการทดสอบเล่นเกม อาร์ โอ วี ก่อนนะครับ โอเคครับผมถ้าหากพร้อมแล้วไปชมกันครับสำหรับการเล่นเกม อาร์ โอ วี นั้นโดยผมติดเซลล์ซาวน์สีดำนั้นนะครับ ให้ความรู้สึกที่ออกไปทางเสียงเบสต่ำๆหน่อยๆนะครับ ซึ่งในความชอบนั้นก็แล้วแต่บุคคลเลยครับ ครับผมเมื่อกี้ก็ได้เป็นการทดสอบในการเล่นเกม อาร์ โอ วี นะครับ โดยใช้เซลล์ซาวน์สีดำนะฮะ อันนี้ติดกับสีดำอยู่นะครับ แต่ตอนนี้ผมจะเปลี่ยนเป็นสีเขียวตรงนี้นะฮะ นี่นะครับ เซลล์ซาวน์สีเขียวนะครับ โดยผมจะเล่นเกม Free Fire นะครับ โดยใช้คอมพิวเตอร์ในการเล่นนะครับ ดูว่าอารมณ์ความรู้สึกของการฟังออกมานั้นจะให้เสียงได้ดีแค่ไหนนะครับ ถ้าหากพร้อมแล้วไปชมกันครับ ในการเล่นเกม Free Fire นั้นโดยผมใช้เซลล์ซาวสีเขียวนะครับ จะให้ความรู้สึกเน้นไปทางเสียงแหลมสูงๆ มีความรู้สึกเป็นธรรมชาติมากขึ้น บอกได้คำเดียวว่าฟินเลยครับผม ครับผมจากที่ได้ฟังเสียงจากหูฟังตัวนี้แล้วนะครับ บอกเลยนะฮะว่าใช้งานกับการเล่นเกมที่ให้ความรู้สึกสนุกสนาน แล้วก็มันมากๆเลยนะครับ แต่ถ้าหูฟังตัวนี้นะครับนำไปฟังเพลงได้ไหมนะครับ ตอบได้เลยนะครับว่าฟังได้ครับ แต่ยังไม่ฟินเท่ากับการเล่นเกมนะครับ เพราะว่ามันเป็นหูฟังที่เหมาะสำหรับแก่การเล่นเกมโดยเฉพาะเลยนะครับ ต้องบอกว่าเป็นที่ถูกใจสำหรับเกมมิ่งแน่นอนนะฮะเพราะว่ามันแยกเสียงดาบเสียงปืนอะไรอย่างนี้ได้ชัดเจนมากเลยนะครับ โดยรวมถือว่าไม่ขี้เหร่นะครับ สุดยอดเลยนะครับ อันนี้ผมยกนิ้วให้เลยนะฮะ ซึ่งหูฟังตัวนี้ไม่แพงด้วยนะครับ ในราคาไม่เกิน สามร้อย บาทนะครับ ถ้าหากใครกำลังมองหานะฮะ ก็ต้องบอกว่าหูฟังเกมมิ่งตัวนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ แล้วผมก็ได้ทำการรีวิวข้อมูลแล้วก็ทดสอบหูฟัง Plextone ตัวนี้ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ต้องบอกว่าอยู่ที่ท่านผู้ชมชอบแล้วล่ะนะครับ ถ้าหากท่านผู้ชมสนใจนะครับ ผมจะแปะลิงก์นะครับในการสั่งซื้อออนไลน์ไว้ในใต้คลิปนี้นะครับ ท่านผู้ชมสามารถไปกดซื้อกันได้นะครับ โอเคครับผม ถ้าเห็นว่าในคลิปนี้นะครับเป็นประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม หรือกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปต่อไปสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ